2สัญญาณที่บ่งบอกว่าคุณคือผู้หญิงที่มีค่า ข้อ 1 รู้ว่าตัวเองมีคุณค่าอยู่ในตัวเอง มันคือยังไง นั่นคือคุณจะต้องรู้ว่าคุณคือใคร และคุณกำลังทำอะไร ไม่ว่าใครเขาจะมาวิพากษ์วิจารณ์เรายังไง ไม่ว่าเขาจะเอาเราไปนินทาไปพูดไม่ดี แต่ถ้าตัวคุณเองรู้ว่าคุณคือใคร แล้วเรากำลังทำอะไรอยู่ และเรามีเป้าหมายในชีวิตของเรายังไง เราจะไม่หวั่นไหวไม่เอ็นเอียงไปตามสิ่งที่เขาพูด หลายๆคนที่รู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่า เพราะเราไปติดกับดักกับคำพูดของคนอื่น เขาบอกว่าเราเป็นอย่างนั้น เขาบอกว่าเราเป็น และเราดันไปทำตัวเป็นแบบนั้น เป็นแบบนี้เหมือนที่คนอื่นเขาพูด ดังนั้นจงจำเอาไว้ว่าเราคือใคร และเรากำลังทำอะไรอยู่ เราชัดเจนกับสิ่งที่เราทำ เราชัดเจนกับเป้าหมายที่เรามี และเราก็เดินหน้าทำเป้าหมายของเราให้มันสำเร็จนะคะ เราก็จะรู้เลยว่าเราเนี่ยมีคุณค่าอยู่ในตัวเอง ข้อ 2 ก็คือเป็นผู้หญิงที่เรียนรู้อยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ อันนี้คือบอกว่าสำคัญจริงๆ เพราะว่าการที่เราทำตัวเป็นน้ำไม่เต็มแก้ว พร้อมที่จะเรียนรู้และรับสารใหม่ๆอยู่สม่ำเสมอนะคะ มันจะทำให้เรามีความสามารถมากขึ้น แล้วจะบอกว่าการที่เรามีความสามารถมากขึ้น จะทำให้เราเนี่ยมีรายได้เพิ่มขึ้นด้วย เพราะว่ารายได้มันก็จะเพิ่มไปตามศักยภาพของตัวคุณเองนั่นเองนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา และเราเพิ่มความสามารถให้กับตัวเองอยู่เรื่อยๆ เราก็จะสามารถดูแลตัวเองได้ โดยที่เราไม่ต้องไปรอให้ใครเขามาดูแลเรา เราสามารถดูแลตัวเองได้ และที่สำคัญเรายังสามารถที่จะแบ่งปันและดูแลคนรอบข้างของเราด้วย ดูแลคนที่เรารักได้ด้วยนะคะ ดังนั้นจงทำตัวเป็นน้ำไม่เต็มแก้ว พร้อมที่จะเรียนรู้ พร้อมที่จะปรับตัวให้เข้ากับยุคสมัย ไม่ว่ามันจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรก็ตาม สังคมเทคโนโลยีจะเปลี่ยนไปแบบไหนก็แล้วแต่ ถ้าเราเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา เราจะสามารถปรับตัวให้เข้ากับยุคสมัยนั้นได้ เราจะสามารถที่จะอยู่ในสังคมนั้นๆได้อย่างมีความสุขและมีศักยภาพด้วยค่ะ ดังนั้นทำตัวให้เป็นน้ำไม่เต็มแก้ว เรียนรู้อยู่ตลอดเวลา เพิ่มความสามารถ เพิ่มศักยภาพให้กับตัวเอง โดยที่ไม่ต้องกลัวว่าโลกนี้จะเปลี่ยนแปลงไปยังไง เพราะคนคนนั้นจะสามารถเรียนรู้ปรับตัวและสร้างตัวเองใหม่ได้อยู่เสมอค่ะ Poppy Yang ก็เป็นอีกคนหนึ่งนะคะที่แบบไม่ย่อท้อต่อความยากลำบากนะคะ ไม่ว่าบางครั้งเนี่ยเป้าหมายของเราอ่ะจะมีคนมาดูถูกหรือว่าไม่เห็นด้วย แต่ถ้าเราคิดว่าสิ่งนั้นเราสามารถทำได้ ไม่ว่าเราจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จมันก็มีคนว่าเราอยู่แล้ว ในเมื่อเราก็โดนว่าอยู่แล้ว เราก็เลือกที่จะสำเร็จดีกว่านะคะ ดังนั้นเนี่ยก็อยากจะมาเป็นกำลังใจให้กับผู้หญิงทุกคนว่าหลายๆคนก็มี2สัญญาณนี้ใช่ไหมคะ รู้ว่าตัวเองเป็นผู้หญิงที่มีค่า รู้ว่าเราทำอะไร และรู้ว่าเราคือใคร แล้วก็พร้อมที่จะเรียนรู้ในสิ่งต่างๆตลอดเวลา ทำตัวเป็นน้ำไม่เต็มแก้ว เป็นกำลังใจให้กับผู้หญิงทุกคนเลยนะคะ ว่าทุกคนมีศักยภาพ มีความสามารถอยู่ในตัวเองอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าบางครั้งเนี่ยเราอาจจะยังหาตัวเองไม่เจอ หรือว่าบางครั้งเนี่ยเราอาจจะอ่อนไหวกับสิ่งรอบข้าง กับคนรอบข้าง แต่ ให้คิดไว้เสมอเลยนะคะ ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นสุดท้ายตัวเราก็คือคนที่อยู่กับตัวเราตลอดเวลาดังนั้นเนี่ยลุกขึ้นมาทำเป้าหมายของตัวเองให้ชัดเจน แล้วก็ลงมือทำไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคไม่ย่อท้อต่อความยากลำบากเพราะทุกอย่างที่เราคิดได้ก็สามารถที่จะเกิดขึ้นได้ทั้งสิ้น ไม่มีอะไรบนโลกนี้ที่แบบเราคิดแล้วเราทำไม่ได้หรอกค่ะ อยู่ที่ว่าเราจะหาวิธีที่จะไปถึงเป้าหมายของเราหรือเปล่า และถ้าคุณมี2สัญญาณนี้ จงรู้ไว้ว่าคุณคือผู้หญิงที่มีค่า Poppy Yang เป็นกำลังใจให้กับผู้หญิงทุกคนเลยนะคะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ